อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้หลังจากที่ผมได้พูดถึงในเรื่องของการประเมินการเรียนรู้ไปละนะครับ ถ้าเรามองภาพลักษณะขององค์รวม ในเรื่องของการจัดการศึกษาเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบสำคัญ สาม ส่วนคือ OLE นะครับ O L E O ก็คือ objective หรือตัววัตถุประสงค์นะครับ เป็นสิ่งที่เราตั้งหรือที่เรากำหนด เพื่อที่ต้องการพัฒนาให้ผู้เรียนนั้นมีคุณลักษณะเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งการที่จะบอกว่าผู้เรียนนั้นมีคุณลักษณะอย่างไร เราก็ยึดทฤษฎีแนวคิดของบลูมนะครับ ซึ่งบลูมพูดถึง educational taxonomy หรือการจำแนกจุดมุ่งหมายทางการศึกษานะครับ แบ่งเป็นทั้งหมดด้วยกัน สาม ส่วนก็คือ cognitive domain นะครับ affective domain แล้วก็ psychomotor domain แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อันนี้คือแนวคิดแบบเดิมนะคือตั้งจุดประสงค์แล้วไปจัดการเรียนการสอน แล้วก็เราใช้วิธีการ ตรง L ตัวนี้เองครับที่เราเลือกนวัตกรรมว่าสิ่งไหนที่มันจะเหมาะและสอดรับกับวัตถุประสงค์ เช่นเราจะบอกว่า ใช้การจัดกรรมการเรียนรู้ในยุคออนไลน์เรื่องของการสืบเสาะหาความรู้แบบอิงบริบท หรือการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะมีการประยุกต์ขั้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับจาก หก ขั้นอาจจะเหลืออยู่ สี่ ขั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับตัวผู้ประเมินหรือผู้วิจัยเองนะครับ แล้วเมื่อจัดการเรียนการสอนไปแล้วก็ไปประเมินนะซึ่งประเมินก็ต้องสอดรับกับทั้งตัวการจัดการเรียนรู้แล้วก็วัตถุประสงค์การเรียนการสอนเช่นนะครับ เราบอกว่าวัตถุประสงค์ต้องการให้ผู้เรียนนั้นสามารถบอกบอกแสดงพูดถึงเรื่องของความเข้าใจฉะนั้นตัวกิจกรรมการเรียนการสอนก็เน้นก็คือการสอนแบบบรรยายนะครับ แต่บอกว่าถ้าให้ผู้เรียนนั้นสามารถจำแนกแยกแยะ ถ้าบอกจำแนกแยกแยะฉะนั้นกิจกรรมการเรียนการสอนก็เน้นเรื่องการคิดวิเคราะห์ หรือมีการใช้ตัวทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ฉะนั้นการประเมินก็ต้องใช้เครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบการคิดวิเคราะห์ หรือแบบทดสอบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งทั้งสามส่วนมีความสัมพันธ์กันนะครับ แต่ในโลกยุคใหม่ก็บอกว่าขอเป็นแบบ backward design ได้ไหมก็คือย้อนใหม่ครับเป็น โอ อี แอล ก็คือตั้งจุดประสงค์ก่อน แล้วก็สร้างเครื่องมือวัดตามที่จุดประสงค์กำหนด แล้วถึงมาออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดรับกับทั้งจุดประสงค์แล้วก็วิธีการประเมิน เห็นไหมครับจากที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้คือสอบนำสอนสอนนำสอบเนี่ยมันสลับไปสลับกันมานั่นก็เป็นแฟชั่นทางการศึกษานะครับ ตัววัตถุประสงค์คืออะไรครับ ก็คือสิ่งที่เขาเป้าหมายกำหนดว่าพัฒนาผู้เรียนนั้นต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ซึ่งผมพูดไปถึงก่อนหน้านี้คือ เค พี เอ นะครับ K ก็คือในเรื่องของความรู้ครับ ตัว process ก็คือทางด้านทักษะนะครับ A คือคุณลักษณะ ถ้าตามทฤษฎีของบลูมก็คือ พุทธิพิสัย ทักษะพิสัย แล้วก็จิตพิสัยนะครับ ในทั้งสามส่วน ในในการกำหนดวัตถุประสงค์ ส่วนในเรื่องของวิธีการประเมินนะครับ ก็จะประเมินโดยการติดตามผลการจัดการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็ผู้เรียนบรรลุ ตามผลลัพธ์การเรียนรู้หรือวัตถุประสงค์ของหลักสูตร หรือวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้หรือไม่นะครับ ถัดมาสะท้อนธรรมชาติการเรียนรู้ของผู้เรียน ตาม เค พี เอ ก็คือความรู้ทักษะและก็คุณลักษณะพึงประสงค์ ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตร หรือสิ่งที่เขาต้องการศึกษาหรือไม่นะครับ แล้วท้ายที่สุดก็คือตัว evaluation ถ้ามองโดยหลักนะครับ ก็คือการวิจัยการเรียนการสอนนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราพัฒนาเรื่องของคุณลักษณะของการเป็นนักประเมิน เราก็จะกลายเป็นนักวิจัยที่ดีตามไปด้วยนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ต้องมีพื้นฐานความรู้ประสบการณ์ทักษะต่างๆ ซึ่งอาจจะต้องอาศัยระยะเวลานะแล้วก็การฝึกฝนด้วย ซึ่งคุณลักษณะของการเป็นนักวิจัยทางการศึกษาต้องเป็นนักสังเกตนะครับ นักตั้งคำถาม นักลงมือปฏิบัติ นักทดลองใช้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับผมว่ามีอยู่แล้วในตัวคุณครูทุกคนนะครับ ถัดมาองค์ประกอบอีกอันนึงคือ learning experiences หรือประสบการณ์ในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ถือว่าเป็นกระบวนการสำคัญอันนึง หรือเป็นหัวใจสำคัญนะหลังจากที่เราคิดมาแล้ว เราสร้างเครื่องมือมาแล้ว เราอยากรู้ว่าใช้ได้จริงไหมในสถานการณ์ที่เป็นภาคปฏิบัติ ส่วนนี้เองครับเราเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เสริมสร้างตัวทักษะการเรียนรู้ของตัวเอง ถ้าเรายึดทฤษฎีของ constructivist เราจะเห็นว่าการที่ผู้เรียนจะปรับเปลี่ยนความรู้ได้นั้นต้องมีพื้นฐานความรู้เดิม เราเสริมความรู้ใหม่หรือประสบการณ์ใหม่ แล้วผู้เรียนก็มีการปรับแต่งความรู้นั้นเพื่อปรับขยายโครงสร้างทางปัญญาให้สู่สภาวะที่สมดุล นั่นเองนั่นหมายความว่าการเรียนรู้ต้องเกิดจากประสบการณ์ที่หลากหลายด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับการเรียนรู้ก็เป็นภาคปฏิบัติ ซึ่งสะท้อนคุณภาพของหลักสูตร ซึ่งหลักสูตรก็คือเอกสารที่เขาเขียนนะครับ เป็นแนวคิดทฤษฎี แต่อยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ก็ต้องเอามาใช้ในภาคสนาม คือการจัดประสบการณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็หนุนเสริมผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้ รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา ฉะนั้นถามว่าวิชาอะไรที่ผู้เรียนควรต้องรู้ในยุคปัจจุบัน คงไม่ใช่แค่ วิชาที่เป็นเนื้อหาสาระ แต่คงเป็นทั้งวิชาชีพ วิชาคน วิชาการนะครับ อันนี้ต้องหลอมรวมให้ครบถ้วนนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการประเมินนี้ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการประเมินแบ่งเป็นสามระยะคือก่อนระหว่างหลัง ซึ่งแต่ละระยะนั้นก็มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน การประเมินก่อนนั้นมีวัตถุประสงค์สองข้อก็คือหนึ่งเพื่อรู้เบสไลน์หรือพื้นฐานของผู้เรียน หรือสองก็คือเพื่ออยากรู้ว่าผู้เรียนนั้นมีจุดอ่อนหรือตกจุดประสงค์การเรียนรู้ใด หรืออ่อนในเรื่องใดเราก็จะเสริมเข้าไปในตัวนวัตกรรมนะครับ ส่วนการประเมินระหว่างเป็นการศึกษาในกระบวนการนะที่เรามีการใช้นวัตกรรมหรือทดลองใช้ตัวการเรียนการสอน อาจจะเก็บจากการสังเกตการสอบถามการสัมภาษณ์นะครับหรือประเมินจากชิ้นงานหรือแฟ้มสะสมผลงานนี้ได้หมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นระหว่าง ส่วนอีกระยะหนึ่งคือระยะที่เป็นหลังการ ทดลองใช้นวัตกรรมอันนี้ก็เป็นการตัดสินนะครับว่านวัตกรรมนั้นดีหรือไม่ดี หรือเป็นการเปรียบเทียบระหว่างคะแนนก่อนกับหลังเพื่อดูว่าพัฒนาการเพื่อสะท้อนว่ากระบวนการนะครับคือคะแนนระหว่างนั้นส่งผลทำให้ผู้เรียนเกิดพัฒนาการเป็นไปตามที่กำหนดหรือไม่ นี่ลองมาดูนะว่าวิธีการประเมินกับเครื่องมือประเมินมีอะไรบ้าง โดยส่วนใหญ่นะครับวิธีการประเมินก็จะประกอบด้วยการทดสอบนะครับเครื่องมือประเมินก็จะเป็นแบบทดสอบ วิธีการประเมินคือแบบสอบถาม เครื่องมือประเมินก็เป็นแบบสอบถามนะครับการสัมภาษณ์ก็ใช้แบบสัมภาษณ์การสังเกตก็ใช้แบบสังเกต มีคนถามว่าทั้งสี่อย่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงการทดสอบโดยส่วนใหญ่เราต้องการอยากรู้ในเรื่องของ กระบวนการทางสมองหรือความรู้ความคิดของผู้เรียนนะครับว่าเขามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนซึ่งอันนี้ก็จะใช้ในการทดสอบในเรื่องของ ทางด้านสติปัญญานะครับ หรือบางคนบอกอาจารย์ใช้วิธีการพูดคุยสอบถามกันได้ไหมอยากรู้ว่าเด็กเขาเก่งเขาเข้าใจความรู้มีความสามารถจริงหรือเปล่าก็อาจจะใช้การ สัมภาษณ์ก็ได้นะครับซึ่งการสัมภาษณ์เนี่ยอาจจะมีแบบสัมภาษณ์ หรือบางคนบอกอาจารย์สัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้างได้ไหมหรืออัดคลิปวิดีโอขณะที่พูดคุยกันใน Google Meet แบบนี้ก็เป็นการเก็บข้อมูลแล้วก็ประเมินได้ว่าเขามีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนหรือเขามีประเด็นที่เขาต้องการอะไรบ้างนะครับ ส่วนการสอบถามอันนี้เป็นการลดการเผชิญหน้ากันระหว่าง ผู้ที่ประเมินหรือผู้เก็บข้อมูลกับผู้ที่ให้ข้อมูล เช่นเราสร้างเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการเรียนแบบสอบถามความต้องการในการเรียนแบบสอบถามความสนใจในการเรียนแบบสอบถามเจตคติต่อการเรียนพวกนี้นะครับเราจะไปแขวนไว้ใน Google Form แล้วผู้ที่มาตอบหรือผู้ถูกประเมินก็จะมาตอบนะครับตอบเสร็จแล้วก็ปิดระบบแล้วก็คะแนนนั้น มาคำนวณเพื่อมาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็แปลความออกมาเป็นระดับต่างๆนะครับ ส่วนการสังเกตก็คือตาดูมือจดนั่นเองนะครับบางคนก็บอกปัจจุบันอัดคลิปวิดีโอได้ไหมเช่นเราให้ assignment ไป นักเรียนจะไปทำโครงงานหรือทำการทดลองง่ายๆนะครับ แล้วก็เราก็มาสังเกตที่ตัวคลิปวิดีโอของเด็กนักเรียนแล้วก็ทำเป็นคะแนนที่เป็นแบบ Rubric Score ออกมาเพื่อ judge ออกมาเป็นในเชิงปริมาณถูกไหมครับ สังเกตจากสิ่งที่เป็นเชิงคุณภาพและแปลความเป็นเชิงปริมาณแต่สังเกตในเชิงคุณภาพได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนำมาใช้ในการประกอบการพิจารณาหรือตัดสินว่านวัตกรรมนั้น มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหน ก็มีคนถามว่าแล้วเราจะสร้างเครื่องมือประเมินแบบใดนะครับก็ขึ้นกับว่าคนที่จะประเมินนั้นต้องการวัดสิ่งใดครับถ้าเราเอาทฤษฎีของบลูมมาเป็นตัวจับนะครับว่า ความรู้ทักษะคุณลักษณะ ควรจะใช้เครื่องมืออะไรอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับซึ่งเราจะสร้างได้มีความหลากหลายมากกว่านี้เช่นนะครับความรู้เราจะใช้แบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแบบทดสอบความรู้ความเข้าใจอย่างนี้นะครับ หรือจะมีการสัมภาษณ์นะเช่นสัมภาษณ์ในประเด็นเรื่องของความเข้าใจในบางอย่างหรือสัมภาษณ์เรื่องของเนื้อหาวิชาอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งการสัมภาษณ์อาจจะแปลงรูปเป็นออนไลน์ก็ได้หรือจะเป็น onsite ก็คือแบบ face to face เจอกันก็ถามนะครับถามตอบเหมือนถามตอบในชั้นเรียน ส่วนตัวทักษะนะเช่นอาจจะใช้แบบทดสอบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบบทดสอบการคิดอย่างมีวิจารณญาณนี้ก็ได้นะครับ หรือทักษะบางอย่างอาจจะใช้เครื่องมือเช่นแบบสังเกตทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบบสังเกตทักษะการทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะมีแบบสัมภาษณ์เพื่อสัมภาษณ์ว่าทักษะที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเขามีประเด็นมีปัญหาอะไรนะครับแล้วทำได้หรือทำไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องการวัดที่เป็นคุณลักษณะเช่นเราจะใช้แบบสอบถาม สอบถามความพึงพอใจสอบถามความสนใจสอบถามความคิดเห็น หรือมีแบบสัมภาษณ์คุณลักษณะหรือมีแบบสังเกตคุณลักษณะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเช่นความรับผิดชอบความมีวินัยพวกนี้เป็นต้นนะครับสามารถใช้เครื่องมือได้หลากหลายเพิ่มมากขึ้น ผมขออนุญาตลงรายละเอียดนิดนึงนะครับในเรื่องของแบบทดสอบ แบบทดสอบปกติเราใช้เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้ในการวัดด้านพุทธิพิสัยหรือวัดความสามารถทางด้านสติปัญญาของผู้ผู้เรียนนะหรือผู้ถูกประเมิน ซึ่งมักจะประกอบด้วยชุดของข้อคำถามที่ใช้ในการวัดกลุ่มตัวอย่างพฤติกรรมที่เกี่ยวกับความสามารถทางด้านสมอง หรือความรู้สึกนึกคิดทางด้านจิตใจหรือทักษะการดำเนินงานของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลภายใต้สถานการณ์ที่เป็นมาตรฐานยกตัวอย่างเช่นนะครับแบบทดสอบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อันนี้ใช้ในการสังเกตในเรื่องของโทษทีใช้ในการทดสอบในเรื่องของทักษะของการทำแลบหรือการทำในเรื่องของกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ หรือเราใช้แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนี้อยากรู้ว่าความสามารถทางด้านสติปัญญาของผู้เรียนมีอยู่ในระดับใดนะครับก็ตีความถูกให้หนึ่งผิดให้ศูนย์นะครับแต่บางอย่างถ้าเป็นในเรื่องของกระบวนการคิดเนี่ยอาจจะไม่ใช่หนึ่งกับศูนย์อย่างเดียวเพราะการคิดแต่ละคนทุกคนก็คิดว่าตัวเองคิดถูกแต่จะถูกระดับไหนครับทฤษฎีมาเรียงลำดับนะอาจจะเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สามอะไรก็ว่าไปนะครับ ถัดมาคือมีการกำหนดหลักเกณฑ์การให้คะแนนที่ชัดเจนอย่าลืมนะครับแบบทดสอบส่วนใหญ่คือประเมินออกมาจะตีความทุกอย่างให้เป็นเชิงปริมาณ บางคนบอกอาจารย์ใช้ข้อสอบแบบอัตนัยตีมาเป็นเชิงปริมาณได้ไหม ก็ได้ครับต้องมาสร้างเป็น Rubric Score ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะแบบทดสอบแบบเขียนตอบนะครับอันนี้ก็เขียนตอบอย่างอิสระนะครับตามกรอบของผู้ออกข้อสอบ อยากรู้อะไรก็ตั้งโจทย์ไปนะครับแต่จะเขียนอะไรมาอันนี้ไม่ทราบนะครับเหมือนที่หลายคนชอบพูดบ่อยๆนะครับ การออกข้อสอบเป็นหน้าที่ของผู้ออกข้อสอบแต่การตอบเป็นหน้าที่ของผู้ตอบแต่บังเอิญนะผู้ตอบกับ อ่านหนังสือมานะครับไม่ตรงตามที่โจทย์ออกฉะนั้น ผู้ตอบโจทย์ก็เลยจึงต้องเขียนตามที่ตัวเองเข้าใจนะไม่รู้จะได้คะแนนเท่าไหร่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับความเมตตาของผู้ออกข้อสอบด้วยนะครับเพราะผู้ออกข้อสอบบางท่านก็บอกว่าสิ่งที่ออกไปเนี่ยอาจจะไม่แฟร์สำหรับผู้เรียนเพราะผู้เรียนบางทีอาจจะอ่านมาไม่ตรงบ้างนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ถือว่ามีความสามารถและพยายามที่จะศึกษาค้นคว้าในบางประเด็นฉะนั้นข้อสอบ กับการทำข้อสอบก็จะต้องมีความสอดคล้องกันด้วยนะครับ หรือตัวอย่างการเขียนเนี่ยเช่นจงอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างจุดๆๆกับจุดๆๆหรือจงแสดงความเห็นเกี่ยวกับจุดๆๆพร้อมทั้งระบุเหตุผลมาพอสังเขปหรือจงสรุปประเด็นสำคัญของอะไรจุดๆๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นการเขียนตอบ หรือแบบทดสอบแบบถูกผิดนะ true false นะครับถูกให้หนึ่งผิดให้ศูนย์ แบบนี้ส่วนใหญ่เรามักเจอตอนที่เราเรียนระดับประถมศึกษาเพราะโอกาสในการเดาถูกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดาผิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับประเทศไทยมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดถูกหรือผิดครับถ้าสมมุติเราตอบถูกก็ได้หนึ่งคะแนนตอบผิดก็ให้ศูนย์แต่โอกาสในการเดาคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือแบบทดสอบแบบจับคู่หรือ matching นะครับก็จะมีสองคอลัมน์คอลัมน์หนึ่งชุดคำถามอีกคอลัมน์หนึ่งชุดคำตอบนะครับ คงจะเคยทำตอนอยู่ระดับประถมหรือมัธยมนะครับแต่ว่าทั้งสองด้านเนี่ยจำนวนข้อต้องไม่เท่ากันเพื่อเป็นตัวลวงนะครับไม่ใช่ว่าของแข็งของเหลวแก๊สแล้วก็เป็นกขอคอถ้าแบบนี้ ครับเด็กก็จะมีโอกาสในการเดาถูก แต่ทีนี้เราก็ต้องสร้างข้องอข้อจอขึ้นมาเพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการออกข้อสอบ หรืออีกข้อสอบอีกแบบหนึ่งนะที่เราใช้มาอย่างยาวนานเลยแล้วเราจะคุ้นเคยดีก็คือแบบทดสอบแบบเลือกตอบหรือ multiple choice ข้อนี้ก็สร้างเป็นแต่ละข้อกระทงนะครับมีตัวถูกตัวลวงนะครับปกติก็สร้าง สามตัวเลือกสี่ตัวเลือกห้าตัวเลือกบ้างนะแต่ถ้าใครจะออกมากกว่านี้ก็แล้วแต่นะไม่ว่ากันแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะหมดมุกเพราะว่าต้องออกตัวลวงให้เยอะๆเพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับตัวถูกออกไม่ยาก แต่ตัวลวงออกยากนะครับ นอกจากนี้นะครับข้อคำถามจะต้องชี้นำในเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะการออกข้อสอบหรือคำตอบก็ต้องเชิงสร้างสรรค์ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ความเสียสละก่อให้เกิดผลดีในด้านใดต่อสังคมอันนี้แสดงว่ากำลังชี้นำว่าอยากให้เกิดความเสียสละนะครับกอไก่ความเข้าใจขอไข่ความสามัคคีขอควายความอยู่รอดงองู ความอยู่เย็นเป็นสุขจอจานความเห็นอกเห็นใจ นั่นแสดงว่าทุกข้อทั้งข้อคำถามข้อคำตอบก็ชี้นำในสิ่งที่เป็นเชิงบวกด้วยนะครับหรือเป็นเชิงสร้างสรรค์ด้วย หรือยกตัวอย่างนะครับ อันนี้อาจจะเป็นสถานการณ์นะครับ จากปัญหาที่กำหนดจงตอบข้อหนึ่งถึงสองนะครับ แสงอาทิตย์มีผลต่อการงอกของเมล็ดทานตะวันหรือไม่เขามาถามข้อหนึ่งตัวแปรตามของการทดลองนี้คืออะไร ข้อสองตัวแปรต้นของการทดลองนี้คืออะไรนี้ก็จะเป็นการทดสอบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของบทสี่ตัวเลือกถูกไหมครับ สี่ตัวเลือกโอกาสในการเดาถูกคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ออกห้าตัวเลือกโอกาสในการเดาถูกคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันก็จะเพิ่มตามระดับของ ผู้ทำข้อสอบด้วย เช่นนะถ้าเป็นระดับประถมส่วนใหญ่มักจะออกเป็นสามตัวเลือกนั้นโอกาสในการเดาถูกคือ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ พอเด็กประถมปลายขึ้นมาก็เป็นสี่ตัวเลือกพอเป็นเด็กมัธยมต้นขึ้นมาก็ใช้เป็นห้าตัวเลือกกขคงจนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการออกข้อสอบเหล่านี้ก็ต้องไปพิจารณาก็มีเทคนิคมีวิธีการเยอะแยะเลยนะครับในการตรวจสอบ โดยวิธีการทั่วๆไปนะครับก็มีการกำหนดจุดมุ่งหมายในการออกข้อสอบก่อน แล้วก็นิยามสิ่งที่เราต้องการวัดแล้วก็มากำหนดเป็นเครื่องมือว่าเราจะสร้างเป็นแบบอัตนัยแบบปรนัยแบบเติมคำแบบจับคู่แบบโยงอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ผู้วิจัยหรือผู้ประเมินต้องไปกำหนดก่อนแล้วถึงมาเขียนแล้วก็จัดทำรวมทั้งการเขียนเกณฑ์ในการตรวจและให้คะแนนด้วยแล้วก็ไปตรวจสอบคุณภาพซึ่งการตรวจสอบต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญครับผู้เชี่ยวชาญผมได้พูดมาก่อนหน้านี้นะครับหมายถึงผู้ที่รู้ในเรื่องนั้นเช่นนะครับเรื่องการวัดผลประเมินผลด้านเนื้อหาด้านหลักสูตรด้านจิตวิทยาไหมครับในการประเมินทางด้าน ข้อสอบโอเคนะครับ แล้วเราก็สร้างข้อสอบตามทฤษฎีของบลูมนะครับซึ่งบลูมลูกศิษย์ของบลูมก็มีการ revise ใหม่นะครัชโบกับแอนเดอร์สันแต่ตอนนี้ผมยังใช้แนวคิดของบลูมอยู่ก็คือรู้จำเข้าใจนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็ประเมินค่าเขาก็จะเรียงตามลำดับของข้อสอบนะครับ ฉะนั้นเวลาที่ไปทำข้อสอบก็ต้องทำตารางวิเคราะห์ข้อสอบด้วยซึ่งแต่ละจุดประสงค์ก็จะไล่พฤติกรรมมาเช่นความรู้ความจำความเข้าใจนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าสร้างกี่ข้อใช้จริงกี่ข้อนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะข้อสอบอีกแบบหนึ่งนะก็เป็นแบบทดสอบการคิดเชิงออกแบบ นะครับเช่น ในสถานการณ์เนี่ยให้นักเรียนอ่านและวิเคราะห์สถานการณ์ต่อไปนี้บริษัทแห่งหนึ่งต้องการสร้างเครนขึ้นมาจำหน่ายในท้องตลาดนะบริษัทต้องการวิศวกรมาออกแบบรถเครน จึงมีการจัดแข่งขันภายในบริษัทเพื่อหาวิศวกรที่จะมาสร้างรถเครนโดยการสร้างแบบจำลองรถเครนให้มีขนาดที่เหมาะสม โดยเน้นไปที่การยกวัตถุที่มีน้ำหนักมาก โดยมีอุปกรณ์ให้นะครับสร้างแบบจำลองคือหนึ่งรอกสองเชือกสามตาชั่งสปริงสี่ถุงมวลห้าแกนเสาตั้งและหกฐานรอง ถ้านักเรียนเป็นวิศวกรนักเรียนจะมีวิธีการออกแบบและแก้ปัญหาอย่างไรนะครับข้อที่หนึ่งให้ระบุปัญหาของสถานการณ์ดังกล่าวคืออะไรและมีอะไรบ้าง เมื่อผู้เรียนเขียนตอบนะครับ คุณครูก็ต้องมีการประเมินนะซึ่งการประเมินก็จะประเมินพฤติกรรมการคิดเชิงออกแบบ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า องค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบที่ หนึ่ง คือ empathize M ที่ สอง ก็คือด้าน define องค์ที่ สาม คือ ideate องค์ที่ สี่ คือ prototype และองค์ที่ ห้า คือ test ซึ่งแต่ละองค์ก็จะมีการให้คะแนนเป็นแบบ Rubric Score ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ นั่นเวลาที่เราตรวจนะครับ เช่น ชื่อคนที่หนึ่งนะครับ ด้าน empathize กี่คะแนนนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็รวมแล้ว คิดเป็นกี่คะแนน อันนี้ก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนเห็นไหมครับ อันนี้คือคะแนนที่เป็นแบบ Rubric Score ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับที่ผมพูดถึง เช่นนะด้าน empathize ศูนย์คะแนนนักเรียนไม่สามารถระบุปัญหาของสถานการณ์นี้ได้หนึ่งคะแนนนักเรียนสามารถระบุได้ แต่ไม่มีความหลากหลาย ถ้าสองนะครับระบุได้แล้วก็หลากหลาย define ก็เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นประเด็นข้อคำถามก็จะมีการปรับไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ผู้ประเมินต้องการอยากจะได้อ่าถัดมาคือแบบสอบถามนะครับ แบบนี้สะดวกครับไม่ค่อยกดดันนะครับ ผู้ประเมินกับผู้ถูกประเมิน หรือผู้สอบถามกับผู้สร้างแบบสอบถาม ไม่ได้เจอหน้ากันครับ ไม่ต้องกดดันนะเขียนแบบสบายๆนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเป็นการแสดงความรู้สึก แล้วความรู้สึกเหล่านี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ อาจเขียนเป็นข้อความหรือเป็นเครื่องหมายตามเงื่อนไขที่กำหนดก็ได้นะ บางครั้งก็มีแบบสอบถามเป็นแบบปลายปิดกับปลายเปิดนะครับ ปลายปิดนี่คือตามประเด็นข้อคำถาม ตามข้อความที่ผู้ประเมินอยากจะรู้ แต่คำถามปลายเปิดลักษณะแบบนี้เพื่อให้ผู้ตอบแบบสอบถามนั้น เพิ่มเติมสาระหรือมีข้อเสนอแนะ หรือมีความคิดอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราไปประเมินในเรื่องของความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอน ความพึงพอใจต่อการใช้นวัตกรรม ความพึงพอใจต่อการใช้สื่อการเรียนการสอน ก็จะมีฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นรายการประเมินก็เขียนเป็น item item เป็นข้อ ซึ่งแต่ละข้อต้องประกอบด้วยประธานกริยาและก็กรรมนะครับ ส่วนระดับที่เราศึกษาก็จะแบ่งเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น rating scale นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็แล้วแต่ แต่นี่ไปถามเด็กประถมก็เลยทำเป็น สาม ระดับคือมากปานกลางน้อยคือ สาม สอง หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วเมื่อผู้เรียนอ่าน item แต่ละข้อหรือข้อคำถามแต่ละข้อก็มาประเมินตามความเข้าใจอย่างนี้ถ้าเป็นแบบกระดาษนะก็จะนั่งอ่านทีละข้อแล้วก็ติ๊ก แต่ถ้าเป็นระบบออนไลน์ก็ผ่านใน Google Form นะครับ เด็กอ่านเสร็จปุ๊บเด็กก็คลิกคลิกคลิกแล้วครูก็ไป export ออกมาผ่าน Excel แล้วมาคำนวณค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็หาค่า เอส ดี แล้วก็เอาค่าเฉลี่ยเหล่านี้ไปเทียบกับเกณฑ์ แล้วก็ถึงต่อมาเป็นระดับของความพึงพอใจของนักเรียนทั้งห้องอยู่ระดับใด อันนี้การสร้างแบบสอบถามเนี่ยค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ค่อยกดดันผู้ตอบ แต่ว่าผู้ที่ออกข้อคำถามเนี่ยจะต้องนึกถึงว่านิยามศัพท์ของเราหรือสิ่งที่เราต้องการอยากจะรู้มีอะไรบ้างนะครับ เขียนให้ชัด วิธีการสร้างก็จะคล้ายๆกันนะครับกับทุกอันเลยก็คือหนึ่งต้องกำหนดจุดมุ่งหมายก่อนอยากจะสอบถามเรื่องอะไรความพึงพอใจเจตคติความคิดเห็นหรือทักษะชีวิตก็แล้วแต่นะครับเราก็สร้างเป็นข้อคำถามขึ้นมา แล้วก็นิยามสิ่งที่ต้องการวัดก็เป็นนิยามศัพท์แล้วก็กำหนดเครื่องมือครับ แล้วก็เขียนแล้วก็จัดทำกำหนดเกณฑ์แล้วก็มีการตรวจแล้วก็ไปพบผู้เชี่ยวชาญนะเพื่อหาคุณภาพแล้วก็ไปใช้ในการเก็บข้อมูลหรือมีการประเมิน ข้อคำถามนะครับต้องมีความชัดเจนนะไม่กำกวมใช้คำถามที่สั้นๆกระชับเข้าใจง่าย ไม่ควรใช้ศัพท์เทคนิคหรือ technical term นะครับ จนบางครั้งผู้ตอบแบบสอบถามนั้นไม่เข้าใจประเด็น หรือจัดวางข้อคำถามให้อ่านง่ายแล้วก็เป็นระบบมีคำถามปลายปิดปลายเปิดนะครับเพื่อลดความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลในบางส่วนนะครับจำนวนข้อคำถามไม่ควรมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวผู้ตอบเนี่ยขี้เกียจอ่านนะครับติ๊กติ๊กติ๊กมามั่วเลยนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดี แบบสัมภาษณ์นะครับคือได้ข้อมูลมา ก็เจอกันเป็นแบบ face to face นะครับผู้สัมภาษณ์ก็คือเครื่องมือที่สำคัญมากในการตีความจากปรากฏการณ์จากข้อคำถามหรือการสัมภาษณ์นะครับ วิธีการสร้างก็จะคล้ายๆกันนะครับก็ตั้งแต่กำหนดจุดมุ่งหมายนิยามสิ่งต้องการวัด กำหนดเครื่องมือแล้วก็จัดทำแล้วก็มาตรวจสอบนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะไปถามคุณครูนะว่าคุณครูสร้างนวัตกรรมมาสอนแบบโครงงานเป็นยังไงแล้วก็ถามว่าท่านเคยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงานหรือไม่ ท่านคิดว่าการสอนแบบโครงงานมีลักษณะอย่างไรหรือท่านคิดว่าการสอนแบบโครงงานเหมาะกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาอย่างไรนะผู้ตอบนะก็จะตอบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้วิธีการคือบันทึก แล้วก็บางทีอาจจะต้องมีการถอดรหัสของคำพูดออกมาเพื่อจับเป็นประเด็นนะครับว่าสิ่งที่เราได้นั้นเขากำลังจะสื่อความว่ายังไงบ้าง หรือคำถามในการสัมภาษณ์เช่นนะครับ ข้อที่หนึ่งการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ควรมีลักษณะอย่างไรผู้ตอบก็ตอบตามความคิดเห็นตามความเข้าใจของตัวเองนะครับ หรือข้อที่สองการเรียนการสอนมีลักษณะการจัดกิจกรรมอย่างไรเราก็ได้ข้อมูลพื้นฐานมาเพื่อใช้ในการประกอบนะครับส่วนการสังเกตก็คือตาดูมือจดนั่นเองนะครับก็อาจจะบันทึกได้หลายวิธี เมื่อบันทึกเสร็จเราก็จะแปลความจากสิ่งที่เราสังเกตมาเป็นคะแนน Rubik Score เห็นไหมครับ เป็นหนึ่ง สอง สามก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองก็ได้ก็แล้วแต่ผู้ที่ประเมินเนี่ยต้องการประเมินออกมาลักษณะแบบไหนก็คือไปกำหนดเกณฑ์ให้ชัดนะครับ เช่นถ้าเราบอกในเรื่องของการประเมินเรื่องของพฤติกรรมการทำงานกลุ่ม มีศูนย์ได้ไหมแสดงว่าเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าเรียนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับมีคนทำกิจกรรมบ้างไม่ทำกิจกรรมบ้างทำมากทำน้อยนะครับก็ไปประเมิน ก็วิธีการก็เช่นเดียวกันครับคือกำหนดจุดมุ่งหมายนิยามสิ่งที่ต้องการวัดกำหนดเครื่องมือเขียนแล้วก็จัดทำแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพนะครับ ซึ่งมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นว่าในเรื่องของวิธีการจัดการเรียนการสอนอะไรต่างๆนั้นมีความหลากหลายการประเมินก็ต้องใช้เครื่องมือให้เหมาะสมด้วยนะครับเครื่องมือที่เราใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการทดสอบนะครับการสังเกตการสัมภาษณ์การสอบถามเราจะเห็นวงสีเหลืองนะครับ ซึ่งการทดสอบเราจะใช้แบบทดสอบก็ได้แบบทดสอบเช่นทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทดสอบทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทดสอบการคิดอย่างมีวิจารณญาณทดสอบการคิดวิเคราะห์แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือแบบทดสอบที่เป็นแบบวัดแบบวัดนี้คือมีความเฉพาะเจาะจงแล้วก็เราก็สร้างแบบวัดตัวนี้ขึ้นมานะครับตามวัตถุประสงค์ของเรา ส่วนวิธีการสอบถามมันจะใช้การเขียนตอบก็ได้ครับหรือเป็นแบบ ปลายปิดปลายเปิดก็แล้วแต่นะครับที่ผมยกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้ ส่วนการสัมภาษณ์ก็มีทั้งแบบมีโครงสร้างแล้วไม่มีโครงสร้างไม่มีโครงสร้างคือถามไปเรื่อยนะครับแล้วมาสกัดประเด็นทีนึง ส่วนมีโครงสร้างก็ต้องมีข้อคำถามนำนะเพื่อกำหนดกรอบประเด็นในการถาม ส่วนการสังเกตก็จะใช้แบบสังเกตแบบบันทึกก็ได้นะครับ ก็คือตาดูมือจดปัจจุบันอัดคลิปวิดีโอมาก็มาสังเกตแล้วก็ตีความเป็นคะแนนเป็น Rubric Score แล้วก็ให้คะแนนออกไป ส่วนการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการหาค่าความเที่ยงตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาเป็นโครงสร้างพวกนี้นะครับใช่หมดเลยหรือมีความเป็นปรนัยนี่คือต้องไปผ่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ ส่วนการหาคุณภาพในภาคสนามนะครับก็คือการเอาไป try out หรือไปทดลองก่อนใช้จริงนะครับเช่นแบบสอบถามก็อาจจะต้องไปหาค่า ไอ โอ ซี หรือค่าดัชนีความสอดคล้องของผู้ประเมินนะครับแล้วก็ไปหาค่าอะไรครับค่าความยากของจำแนกค่าความเชื่อมั่นแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งมาถึงตรงนี้เราคงเห็นว่ามาตรฐานในการประเมินเนี่ยขึ้นกับว่าเราอยากรู้อะไรเช่นนะมาตรฐานตัวชี้วัดที่กำหนดในหลักสูตรแล้วต้องลองไปดูซิว่าผลลัพธ์การเรียนรู้เกิดขึ้นลักษณะแบบใดเช่นเดียวกันครับกับการพัฒนานวัตกรรมเนี่ย นวัตกรรมก็ต้องกำหนดให้ชัดว่าผลลัพธ์ที่ต้องการให้เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรมเหล่านี้อยากให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะหรือมีลักษณะแบบใดนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ใช้เครื่องมือประเมินโดยสรุปนะครับก็คือการประเมินนวัตกรรมจะต้องประเมินทั้ง โดยใช้เครื่องมือกับวิธีการที่เหมาะสมแต่ไงก็ตามก็ต้องย้อนกลับไปดูว่านวัตกรรมเหล่านี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนนั้นเกิดคุณลักษณะอะไรถ้าย้อนกลับไปก็คือทฤษฎีของบลูมนะครับพุทธิพิสัยทักษะพิสัยแล้วก็จิตตพิสัยแล้วถ้าเราจะประเมิน องค์ประกอบเหล่านี้นะครับก็ต้องนึกถึงเครื่องมือที่ผมพูดถึงว่าจะเป็นแบบทดสอบแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบสังเกตซึ่งจะต้องประเมินให้ตรงตามจุดมุ่งหมายทางการศึกษาของบลูมเห็นไหมว่าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นผมคิดว่าณวันนี้เราน่าจะได้กรอบแนวคิดอันนึงที่นำไปสู่เรื่องของวิธีการประเมินนะครับโอเคครับสวัสดีครับ